สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ถูกซ่อนตัวในมุมมืดสุดของถ้ำมันไม่เหมือนกับมังกรที่เราเคยอ่านในตำนานหรือเคยเห็นในภาพยนตร์มังกรตอนนั้นมีลำตัวที่ยาวและก็กล้ามเนื้อที่แข็งแรงดูเหมือนจะไม่มีปีกแต่มันกลับมีครีบยาวที่แผ่ขยายออกมาเหมือนกับอวัยวะบางชนิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน บันทึกจากการสำรวจ Entry หนึ่ง วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดอกเตอร์อาร์เธอร์ อาร์ ฮาริส นักวิจัยด้านธรณีวิทยาในครั้งนี้เราได้ทำการสำรวจถ้ำที่อยู่ลึกใต้พื้นดินของภูเขาลูกหนึ่งในเขตที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่มากการสำรวจครั้งนี้เริ่มต้นจากการพบปากทางเข้าของถ้ำที่ถูกซ่อนในรอยแตกของหินลึกจนไม่สามารถจะมองเห็นได้จากภายนอกเลยต้องใช้เวลานานสามเดือนในการจะหาทางเข้าถ้ำนี้ให้เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อเราเริ่มเข้าไปสำรวจลึกลงไปในถ้ำบรรยากาศนั้นเย็นเยือกและก็เหมือนกับว่าเวลาผ่านไปในแบบที่ไม่เป็นธรรมชาติแสงจากไฟฉายของเราพบกับผนังหินที่มีลวดลายแปลกประหลาดและดูเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างหลบซ่อนตัวข้างในนั้นไอ้นี่เราต้องระวังตัวให้ดีนะนายเมาคัมคุกหัวหน้าทีมพูดก่อนจะหยุดและก็ชี้ไปที่รอยแตกที่อยู่ลึกลงไปในสุดถ้ำเราทุกคนต่างก็มองเห็นรอยแตกนั้นรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในแต่เมื่อเราไม่มีทางเลือกเราก็ต้องเดินหน้าต่อและสิ่งที่เราเห็นนั้นมันก็ทำให้ทุกคนต่างก็รู้สึกไม่แน่ใจว่าเราควรจะถอยกลับหรือว่าเดินไปข้างหน้าดีบันทึกการสำรวจ Entry สอง วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดอกเตอร์อาร์เธอร์ อาร์ ฮาริส หลังจากที่เราทำการสำรวจลึกลงไปมากขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งพวกเราก็พบว่ามีพื้นที่ที่เหมือนถูกสร้างขึ้นอย่างประหลาดขนาดของถ้ำที่เรากำลังสำรวจนั้นใหญ่จนเราไม่สามารถจะหาขอบเขตได้สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ถูกซ่อนตัวในมุมมืดสุดของถ้ำมันไม่เหมือนกับมังกรที่เราเคยอ่านในตำนานหรือเคยเห็นในภาพยนตร์มังกรตอนนั้นมีลำตัวที่ยาวและก็กล้ามเนื้อที่แข็งแรงดูเหมือนจะไม่มีปีกแต่มันกลับมีครีบยาวที่แผ่ขยายออกมาเหมือนกับอวัยวะบางชนิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหน้าและก็หัวของมันไม่เหมือนกับมังกรทั่วไปที่น่ากลัวที่สุดก็คือการเคลื่อนไหวของมันไม่ได้เชื่องช้าหรือว่าสง่างามเหมือนกับในตำนานแต่กลับเป็นการเคลื่อนไหวที่มีความเร็วและก็ชวนให้หวาดกลัวในช่วงที่เรายืนอยู่ท่ามกลางความมืดนั้นเราสามารถได้ยินเสียงเหล็กเสียดสีกันเป็นระยะแต่เราไม่สามารถจะเห็นสิ่งใดได้อย่างชัดเจนเมื่อเราเข้ามาใกล้มันก็เริ่มเปล่งเสียงออกมาเสียงของมันไม่เหมือนกับเสียงที่เราคาดคิดมาก่อนมันไม่ใช่เสียงคำรามแต่กลับเป็นเสียงคล้ายกับเสียงการเคลื่อนไหวในน้ำแล้วเสียงเหล่านั้นก็กลับสะท้อนดังไปทั่วถ้ำเหมือนกับการก้องกังวานจากมุมที่ไม่รู้จักบันทึกการสำรวจ Entry สาม วันที่ สิบแปด พฤษภาคม หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาร์ฮาริส เมื่อคืนนี้เราตัดสินใจจะถ่ายทำและก็บันทึกข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น สิ่งมีชีวิตที่เราเรียกมันว่ามังกร ได้เริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว จนทำให้ถ้ำทั้งสั่นและก็สะเทือนเหมือนกับแผ่นดินไหวขนาดเล็ก บางคนในทีมรู้สึกอึดอัด และก็เริ่มวิตกกังวลถึงความปลอดภัยของเรา แต่เราไม่สามารถจะย้อนกลับได้ เราได้พบกับมันแล้ว และเราไม่สามารถจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปได้ ผู้นำทีมนายคุกสั่งให้ทุกคนบันทึกข้อมูลอย่างละเอียด โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตนั้น ขณะที่เราเองก็พยายามจะเข้าใกล้เพื่อจะสังเกตมันอย่างใกล้ชิด บันทึกการสำรวจ Entry สี่ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาร์ฮาริส วันนี้เป็นวันที่น่าตกใจที่สุดของการสำรวจ หลังจากที่เราพยายามจะสังเกตมัน เราก็พบว่ามังกรตัวนี้ไม่ได้อยู่แค่ในถ้ำนี้เท่านั้น มันมีช่องทางไปสู่โลกภายนอก โลกที่ไม่สามารถรู้ได้ว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น ในการบันทึกภาพจากกล้อง เราเห็นมันเคลื่อนตัวไปยังช่องทางที่ลึกเข้าไปในโลก ที่เราไม่สามารถจะเข้าถึงได้ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นการเคลื่อนไหว มันไม่ใช่การเคลื่อนไหวธรรมดา มันเหมือนกับการเคลื่อนย้ายผ่านมิติ เหมือนกับการข้ามจากโลกหนึ่งไปยังอีกโลกหนึ่ง ทีมงานของเราต่างก็รู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่มาจากภายในถ้ำ มันทำให้ทุกคนเกิดความกลัวโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ เราไม่สามารถจะทนต่อความรู้สึกนี้ได้อีกต่อไป บันทึกการสำรวจ Entry ห้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาร์ฮาริส เหตุการณ์ในวันนี้กลายเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมาย หลังจากที่เราออกจากถ้ำมา เราก็พบว่าสิ่งรอบตัวของเราเริ่มเปลี่ยนไป เราทุกคนที่สัมผัสกับอำนาจของมังกรตัวนี้ เกิดอาการแปลกประหลาดและไม่สามารถจะอธิบายได้ นายคุก และนักวิจัยบางคนเริ่มพูดถึงการได้ยินเสียงแปลกๆในหัว และสิ่งต่างๆ ที่เคยเป็นเรื่องปกติในชีวิตกลับกลายเป็นเรื่องแปลกประหลาดอย่างที่เราคาดไม่ถึง และความกลัวของเราก็เป็นความจริง มังกรตัวนี้ไม่ได้อยู่ในถ้ำเท่านั้น แต่มันอาจจะอยู่ในโลกของเราแล้ว บันทึกการสำรวจ Entry หก วันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาร์ฮาริส ในที่สุดเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความจริงได้ มังกรที่เราพบในถ้ำใต้ดินนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ประหลาดที่ซ่อนตัวในความมืด มันคือสิ่งมีชีวิตที่มาจากโลกที่ไม่สามารถจะบอกได้ และตอนนี้มันกำลังจะออกมาอย่างช้าๆ หลังจากที่เราออกจากถ้ำมา ทีมของเราก็พบกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถจะบอกได้ หลายคนเริ่มมีอาการแปลกประหลาด บางคนได้ยินเสียงแปลกๆในหัว ราวกับมีเสียงจากมิติอื่นที่กำลังสะท้อนเข้ามา บางคนเริ่มพูดในภาษาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน และบางคนก็เริ่มแสดงพฤติกรรมที่แปลกไป นายคุกเริ่มเชื่อว่ามังกรตัวนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดา มันอาจจะเป็นประตูสู่โลกอื่น หรืออาจจะเป็นสิ่งที่มาจากมิติที่เราไม่สามารถจะรับรู้ได้ พฤติกรรมของมันในถ้ำไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวอย่างง่าย แต่มันเหมือนกับการเปิดช่องทางอะไรบางอย่างที่เราไม่เข้าใจ ในขณะที่เราเก็บข้อมูลและก็บันทึกเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อจะกลับไปที่แลบ ปรากฏการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นในที่พักของเรา ความรู้สึกกลัว เริ่มคืบคลานเข้ามาทุกวัน ทุกคืน เราไม่สามารถจะมองโลกใบนี้เหมือนเดิมได้อีกแล้ว บันทึกการสำรวจ Entry เจ็ด วันที่ ห้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาร์ฮาริส มันเริ่มจะกลายเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเราไปเยี่ยมแหล่งข้อมูลเก่าที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่นี้ เราพบว่ามีบันทึกเก่าๆของนักสำรวจที่หายไปหลายสิบปีที่ผ่านมา และทุกรายการนั้นก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน พวกเขาพูดถึงมังกรที่ข้ามโลก เราพบว่าพื้นที่ที่เราเรียกว่าถ้ำนั้นไม่ใช่แค่ถ้ำธรรมดา แต่เป็นช่องทางที่เชื่อมต่อระหว่างโลกหลายโลก เหมือนกับเป็นทางเดินที่เปิดประตูไปสู่มิติอื่น ที่มนุษย์ไม่เคยสัมผัสมาก่อน สิ่งที่เราเรียกว่ามังกรอาจจะไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดประเภทเดียวกับที่เราคุ้นเคย แต่มันเป็นบางสิ่งที่อาจจะมีอำนาจในการควบคุม และก็ย้ายข้ามมิติ แต่สิ่งที่เราค้นพบจากบันทึกเหล่านั้นทำให้เราไม่สามารถจะหลีกหนีจากการตัดสินใจได้ บางคนในทีมก็เริ่มถามว่าเราไปที่นั่นทำไม บางคนก็เริ่มเชื่อว่าเราควรจะออกจากการสำรวจนี้ แต่บางคนก็บอกว่าการค้นพบนี้มันเกินกว่าจะหยุดได้ บันทึกการสำรวจ Entry แปด วันที่ สิบ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาร์ฮาริส ในที่สุด นายคุกก็ตัดสินใจจะกลับไปยังถ้ำแห่งนั้น เพื่อจะค้นหาความจริงว่ามังกรมันคืออะไรกันแน่ และมันมีผลกระทบอะไรกับโลกของเรา เขาพาผู้ร่วมทีมที่เหลือเข้าไป แต่ท่ามกลางความมืดของถ้ำที่ไร้ทางออก ทุกสิ่งก็เริ่มเปลี่ยนไป ตอนนี้เราไม่เพียงแต่เจอสิ่งมีชีวิตที่เราคิดว่าเป็นมังกร แต่มันยังมีอำนาจควบคุมเวลาของเราได้ ทันทีที่เราก้าวเข้าสู่ถ้ำ มันก็รู้สึกเหมือนกับเวลาหยุดนิ่ง เรารู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในมิติที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ ในขณะที่เราเดินลึกเข้าไป เราก็เห็นภาพที่แปลกประหลาด มันเหมือนกับว่าเราเห็นเหตุการณ์จากโลกอื่นๆ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกของเรา ทุกการเคลื่อนไหวดูเหมือนจะสะท้อนจากอดีตและก็อนาคต มังกรนั้นกำลังรอเราอยู่ มันไม่เพียงแค่ซ่อนตัวในมุมมืดของโลก แต่มันกำลังรอให้เราเปิดประตูไปสู่อีกมิติอื่น เรารู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในดินแดนที่ไม่มีทางออก มันไม่ใช่แค่ถ้ำธรรมดา แต่มันคือช่องทางที่เชื่อมไปยังอีกโลกหนึ่งที่ไม่มีขีดจำกัด บันทึกการสำรวจ Entry เก้า วันที่ สิบห้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาร์ฮาริส ในตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ทุกคนในทีมเริ่มมีอาการทางจิตที่แปลกประหลาด มันเหมือนกับว่ากำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ โลกที่เราเคยรู้จักเริ่มหลุดลอยไปจากเรา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการสัมผัสกับมังกรตัวนี้ มันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาด มันคือนักเดินทางข้ามมิติที่พยายามจะนำเราผ่านการทดสอบที่ไม่อาจจะคาดเดาได้ ในขณะที่เราอยู่ในถ้ำเราก็เจอกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้ มันเหมือนกับการข้ามมิติที่ทำให้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่มังกรอาศัยอยู่ เวลาที่เราใช้ในถ้ำไม่ได้เป็นแค่เวลาทั่วไป มันเป็นเวลาที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้ ทุกๆก้าวที่เราก้าวไปเหมือนจะเปิดเผยบางอย่าง ที่เราคิดว่าไม่น่าจะมีจริง บันทึกการสำรวจ Entry สิบ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึกดรอาร์เธอร์ อาร์ ฮาริส ตอนนี้ผมไม่ได้บันทึกข้อมูลเพื่อจะหาคำตอบอีกต่อไป ผมกำลังพยายามจะหาทางหนีจากความจริงที่เราพบ พวกเราทุกคนไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ มังกรที่เราคิดว่าเป็นแค่สัตว์ประหลาดในตำนานนั้น มันมีพลังเหนือกว่าที่มนุษย์อย่างเราจะเข้าใจ สิ่งที่เราเจอมันไม่ได้เป็นแค่ตำนาน แต่เป็นบางสิ่งที่รอคอยให้เราเปิดเผยออกมา ตอนนี้ผมกับทีมกำลังสูญเสียการควบคุมของเวลาที่ยังเหลืออยู่ เรากำลังรอคำตอบที่จะได้จากการข้ามมิติ และมันอาจจะเป็นการสิ้นสุดของโลกใบนี้ บันทึกการสำรวจ Entry สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาร์ ฮาริส วันนี้เป็นวันที่แปลกประหลาดที่สุด ตั้งแต่ที่เรากลับเข้ามาสู่ถ้ำครั้งที่สอง เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวของเราเอง และก็ในทีมของเรา บางคนเริ่มกลายเป็นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ พวกเขากลายเป็นเหมือนกับเงาที่ไร้จิตใจ ไม่มีความรู้สึก หรือแม้กระทั่งคำพูด นายคุก หัวหน้าทีมของเราซึ่งก็เป็นคนที่เริ่มการสืบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังที่สุด ก็เริ่มแสดงพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมากขึ้น เขาพูดถึงการเห็นมังกรในฝัน มังกรที่ข้ามมิติเวลา เขาบอกเราว่าต้องทำตามที่มันบอก เพื่อจะให้เรารอดชีวิตจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ขณะที่เรายังคงสำรวจภายในถ้ำ ผมและก็ทีมก็พบว่าเรากำลังเคลื่อนที่ผ่านช่องทางที่มังกรนั้นพูดถึง มันไม่ใช่ทางเดินที่ธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนกับเขาวงกตที่มีลักษณะคล้ายกับการเดินทางในมิติที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราเดินทางไปไกลมากขึ้น ภาพในถ้ำก็เริ่มเปลี่ยนไป ผนังถ้ำกลายเป็นภาพที่เคลื่อนไหว เหมือนกับภาพจากอีกโลกหนึ่งที่ไม่สามารถจะจับต้องได้ ภาพเหล่านั้นเริ่มชัดเจนขึ้น เมื่อเรามองไปที่ผนัง มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างในความมืดที่กำลังรอเราอยู่ บางทีมังกรนั้นอาจจะไม่ต้องการให้เราหนีออกจากมันเลยก็ได้ บันทึกการสำรวจ Entry สิบสอง วันที่ สามสิบ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาร์ ฮาริส เราพบว่าเราไม่สามารถจะหนีจากถ้ำนี้ได้ ถ้ำที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่สำหรับการค้นพบ ตอนนี้กลับกลายเป็นกับดักที่ไม่มีทางออก เรารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวบางอย่าง ทุกๆก้าวที่เราก้าวไปเหมือนจะเป็นการเข้าสู่ห้วงลึกของมิติที่ไม่สามารถจะยอมรับได้ มันเหมือนกับว่าเรากำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ส่วนหนึ่งของอาณาจักรที่ไม่มีวันจบสิ้น ซึ่งมังกรที่ไม่ใช่มังกรกำลังซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด นายคุกพยายามจะนำทีมไปสู่จุดที่เขาเชื่อว่าเป็นทางออก แต่เราก็พบว่าในตอนนี้มันไม่ได้มีแค่เราในถ้ำนี้แล้ว มันยังมีสิ่งอื่นที่อยู่ในมุมมืดที่สุด ทุกทางที่เราเลือกเดินนั้น มันกลับนำเราไปสู่จุดเดิม เราเรียนรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่เราที่ถูกดึงดูดเข้ามาสู่โลกนี้ แต่สิ่งที่เราเรียกว่ามังกรนั้นกำลังเชื่อมต่อเราเข้าสู่มิติที่ไม่มีที่สิ้นสุด และไม่มีการหนีจากมันได้ บันทึกการสำรวจ Entry สิบสาม วันที่ ห้า กรกฎาคม หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาฮาริส วันนี้เราไม่สามารถจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกแล้ว นายคุกบอกว่าเรากำลังเข้าใกล้ศูนย์กลางของการข้ามโลก ซึ่งก็เป็นจุดที่มังกรสามารถเปิดประตูไปสู่โลกเราได้ และก็จำเป็นจะต้องไป แต่ว่าเขากลับไม่สามารถจะให้คำตอบได้ว่าโลกนั้นคืออะไร เราคิดว่าเราเข้าใกล้จุดสิ้นสุดของการเดินทางแล้ว แต่สิ่งที่เราพบกลับเป็นความว่างเปล่า ในห้องมืดที่ลึกที่สุดในถ้ำ มีเพียงแค่เสียงจากมิติที่แตกต่างก้องกังวาน เรารู้สึกถึงการปรากฏตัวของบางสิ่งที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่เราเดินเข้าไปในห้องนั้น มันเหมือนกับว่าเราเดินเข้าไปในร่างกายของมังกร และก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของมันที่ไม่สามารถจะแยกออกได้ มันกำลังทำให้เราเป็นบางสิ่งที่เรากลายเป็นสิ่งที่มันต้องการ เหมือนกับการเป็นเงาที่ไม่มีตัวตนในโลกนี้ บันทึกการสำรวจ เอ็น ที่ สิบสี่ วันที่ สิบ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาฮาริส ทุกอย่างมันเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อเราเข้าไปสู่จุดที่มังกรเคยบอกไว้ว่า มันจะพาเราไป เราเจอโลกที่ต่างไปจากที่เราคุ้นเคย ทิวทัศน์รอบตัวของเราเต็มไปด้วยท้องฟ้าที่ไม่ใช่สีฟ้า แต่เป็นสีเทาหม่นคล้ายกับภาพในฝัน ทุ่งหญ้าที่ไร้ชีวิตชีวา และภูเขาที่ไม่มีกลิ่นอายของโลกเลย เรากำลังเข้าสู่โลกที่มังกรข้ามมิติพาเรามา แต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือ มังกรนั้นไม่ได้พาเราไปที่ที่คิด มันไม่ใช่โลกที่ใดที่หนึ่ง มันคือลมหายใจของความเป็นจริงที่ไม่มีขอบเขต ทุกย่างก้าวของเราไม่ใช่แค่การเดินทางข้ามมิติ แต่มันคือการเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวที่ไม่มีจุดสิ้นสุด สิ่งที่มังกรต้องการไม่ใช่แค่พาเราไปยังที่ไหนสักแห่ง แต่มันต้องการจะให้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวในมิตินี้ เพื่อที่มันจะสามารถก้าวข้ามไปยังโลกอื่น ที่เราคิดว่าไม่เคยมีอยู่จริง บันทึกสุดท้ายวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้บันทึก ดรอาร์เธอร์ อาฮาริส ในตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีสิ่งใดเหลืออยู่ในโลกที่เรารู้จัก บางทีเราอาจจะไม่ได้กลับไปเลยก็ได้ หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป สิ่งที่เรารู้ตอนนี้ก็คือ มังกรนั้นไม่ได้ข้ามมิติมาเพียงแค่ครั้งเดียว แต่มันคือส่วนหนึ่งของจักรวาลที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา การข้ามมิติของมันทำให้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว มันอาจจะไม่ได้บอกเราทุกอย่าง แต่มันทำให้เราค้นพบว่ามันมีอำนาจมากกว่าที่เราคิด เราเริ่มรู้สึกถึงมันในทุกลมหายใจ มันรอเราอยู่ที่ไหนสักแห่งในความมืดที่เราไม่รู้จัก และทุกย่างก้าวที่เราทำไปนั้นมันก็เหมือนกับการเดินตามการเรียกของมัน และเราไม่สามารถจะย้อนกลับไปได้แล้ว และพวกนายที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ล่ะ พวกนายเคยเห็นมังกรจริงๆหรือเปล่า ถ้าหากยังไม่เคยแล้วก็ ลองเข้าไปในถ้ำที่ไหนสักแห่งดูสิ บางทีพวกนายอาจจะเจอเหมือนกับที่ฉันเจอก็ได้นะ และถ้าหากใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะให้ผมมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ